สดเย็นหนึ่งแก้ว
หนูเอานมสดร้อนด้วย
แล้วขนมปังนึ่งใช่ไหมโอเดต
อ่าใช่
ขนมปังนึ่งสังขยาหนึ่งชุด ใช่กินสามคน
กินนมไม่ได้อะ
เอาแล้วแม่กินอะไรได้อ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ค่ะ
นี่ไงเขาเขียนอยู่เนี่ย โอนตินนั่งหน้าร้านเนี่ยแหละ
ปังสังขยากาแฟนมสด ร้านปิดตีหนึ่งนะทุกคน ร้านปิดตีหนึ่ง
เออ
ตรงนี้เลย แม่เขาเรียกว่าเส้นอะไรนะ
อะไรนะคะ
ที่นี่เขาเรียกว่าเส้นอะไรดอนเมือง
ฝั่งโขงตลาดฝั่งโขง
ตลาดฝั่งโขงดอนเมืองใช่ไหม
อ่าใช่
สามหก
โซดากินโกโก้เหรอ
กินโอวัลติน
อุ้ยเหมือนเด็กเลย
ร้านเขาหล่อ แม่ก็เรากูไปเลยสิ เหมือนแซลมอนไงอันตรายใช่ไหมไม่อันตรายหรอก ถ้าอันตรายเขาก็กินกันไม่ได้หรอก
ปังเนื่องมาแล้ว น้องเปิดดูสังขยาซิ
เดี๋ยวเปิดนะซูมโอ
อุ้ย
้ ใหญ่มาก
น่ากินมาก อันนี้นม
อันนี้นมร้อน
ค่ะอันนี้นมร้อนของอมเด็ด
นมร้อนของโอเด
ของอมเด็ด
ส
นะคะ
ยังไง ยังไง
อื
อื
ม
ม เลอะปากเลย
ฉ่ำมาก
เลียปาก เลียปากจ๋า ขนมปังแบบจุ่มเข้าไปเลยทุกคน จุ่มเข้าไปเลย จุ่มเข้าไปเลยแม่ฉ่ำไหมแม่ทำไมไม่ต้องกินซูชิทำไม
ก็แม่หิวไง
อืม ฉ่ำ อร่อย เขาเรียกว่าเส้นอะไรนะ
อืม
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฝั่งโขงค่ะตลาดฝั่งโขงค่ะ
คุณลุงเขาปิดตีหนึ่งมาทุกคน นมร้อนดีมาก
แต่ฟิลเตอร์ก่อนนะ
ทำไม
ค่ะ
เราสวยอยู่แล้ว
อืม
อย่าไปแต่งรูปเยอะเดี๋ยวปอเต็กตึงหาไม่เจอ
จะได้ตายอยู่ข้างทาง
<laughs> เดี๋ยวปอเต็กตึงหาแม่ไม่เจอ
เออ
เวลาพวกหนูโพสหาแม่ตามหาแม่ไม่เจอ
เจอหรอกเนาะ มา
ชวนใครก่อน
เออนู่นเนี่ย
เอาก็เรียกกูดินุ่นมา
นู่นมา
<laughs> ทุกคนมาอย่างนี้เลยแล้วทุกคนมากินข้าวชวนแล้ว
มาข้าวกินข้าวค่ะ
เออ ยิ้มมารู้อ่ะ แม่อิ่มไหมเนี่ย
ไม่รู้
กินแบบพอเป็นพิธีเนาะ
เออเออ
พิธีบวงสรวง
เออเออ เออเออ
อะไรของแม่ กินโอวัลตินเหมือนเด็กเลย ต่อให้หน้าจะแก่ก็กินโอวัลตินได้
โอ้
สวยเนาะ
เมื่อกี้เขาว่าอะไรนะควายอ้วน
นี่เขาขายนมวัวนะไม่ใช่นมควาย
แม่ควายอ้วนภาษาอันพม่าภาษาเขาเรียกเขาพูดว่ายังไงนะ
กำไรขัด
เออกระใบถัดนะบอกว่าหนูเป็นกระเทยเออเป็นควายอ้วน โอเคนะมาเกณฑ์มา
เอามากินข้าวเร็ว
อื
อ่ะ
มอร่อยไหมแม่โอวัลตินโอวัลใจ
หวานชื่นใจมากเลยค่ะ
อ่านมสดเป็นไงบ้างยั่วมาก เอออันนี้มากินนมสดหรือว่ามายั่วเพศงงมากนะ
แต่ถ้าไม่แต่งรูปนะรู้เรื่อง
รู้เรื่องแน่
<laughs> เห็นหน้าอยากทำปืนลั่นใส่เลย
เออ
ไอ้อ่ะ
รังนก
รังนกสีเด้งคืออะไรอ่ะ
รังนกสีแดงเมื่อกี้พี่เขาอธิบายว่าอะไรนะคะ มีใส่อะไรเมื่อกี้
คือทั้งรังนกทั้งแปะก๊วยทั้งนมสดแล้วก็ไข่ลวก
กินแล้วมันจะมีพลังเหรอคะ
อืม สีแดงไง
สีแดง
อ
สีแดงจริง
ืม
เนี่ย
สีแดงจริง
กินแล้วสิเด้งสิเด้งเด้ง
เด้งเด้งเด้ง
เออเออเออวันนี้มีขนมปัง
อ่า
แล้วก็เราจิ้มสังขยา
สังขยาวายแม่กัดน้องทำไมอ่ะ
ว้าว อร่อยมาก เขียวเหมือนหัวแม่เลย
<laughs> สีเดียว สีเดียว สีเดียวกันเลย
คุณมาจากคุณมาจากตะไคร้
ตกลงเรามาด้วยกันปะเนี่ย
อืม
งงไปหมด โอเคนะคะทุกคนฝากร้านคุณลุงด้วยอยู่ตรงนี้ปิดตีหนึ่งอร่อยฉ่ำมาก
คือร้านอะไร
ชื่อร้านว่าอะไรครับคุณลุง
กุ้ง
กุ้ง
กุ้งนมกุ้งนมสดอันนี้อันนี้ชา
กุ้งนมสดจีน
อันนี้
จีน
แก้วแก้วเป๊ก
อันนี้ อันนี้พศสองห้าสองเจ็ดเลยนะเนี่ยมันเขียน
ใช่ไหม
อืม
อยู่
อันนี้ใบใบที่อันนี้ใบหลังใบแรกสองสาม
อ๋อ
โอ้โ
รอครับโห
เกิด
ห
เกิดก่อนหนุ้ย
จริง
เนี่ย
เอ้นี่นี่
เนี่ยไม่ได้โกหก
นี่นี่สี่สิบปีแล้วเนี่ยดูสะใบแรก
โอ้โหยังสวยยังสะอาดเลย
นี่สี่สิบสองปี
โอ้โหนานมาก
อืมสองห้าเลยนะสองห้า
สองห้าสองเจ็ด
เกิดเรายังไม่เกิดเลย
เรายังไม่เกิดเลย
ลองถูซิเผื่อมีจะใครจะขึ้นมาจากตัวนั้น <laughs> ถูถูถู
<laughs> เป็นแก้วอันนี้นะเป็นแก้ว
โห อ่ะอ่ะยกยศยศจนกันจนกัน
รถเจี๊ยเจี๊ยเจี๊ย
นี่ก็ได้เนื้อซอ
เจี๊ยห่อเจี๊ยห่อ
เออ
<laughs> อืม ไม่ได้นอนละคืนเนี่ยกินกันหมดมา
ลองนุ่นกินอันนี้เป็นหมดแล้วเนี่ย มาชนชนชน
ว้าวเจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยห่อเจี๊ยห่อ
เออวะวะล้นล้น เวลาของกระเทยเนาะกลางคืนไม่หลับไม่นอนหาแต่ของกิน
เจี๊ยห่อเจี๊ยห่อ
แปลว่าอะไรเจ๊หอแปลว่าอะไร
อืม กินกิน
สดสดนี่เหรออืมอันนี้นมสดนะสองแก้วเบาๆ
กินเลยกินเลย
ขยับ หน้าปวดเลย
ไม่หมดเลยไป
อุ๊ย
ไม่หมดเลย
มันดับไม่ได้เลยเหรอบ้านอ่ะ
มันดับไม่ได้มันลามหมดแล้วไง
ไทยนะ
อ๋อ เหมือนตอนที่ไม่กับเพลงเห็นป่ะ
ใช่
คนดอนเมืองแต่ไม่เคยกินหรอ
มึงมาซูมหน้ากูอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้แม่นี่ปกติถ่ายปกติคนสวยเขาจะไม่กลัวกล้อง
ถ้ากล้องเหี้ยก็น่ากลัว
<laughs> อย่าไปแต่งรูปเยอะแต่งจนจะไม่เหมือนตัวเองแล้วทุกวันเนี้ย
ถ่ายขนาดนี้เห็นขี้ฟันเลยมั้ง
<laughs> สวยมากมองมุมข้างๆเหมือน เหมือนใครดีนะ
อุ๊ย อุ๊ย
สวยผิวหน้าเหมือนกำมะหยี่
<laughs> ละมุนมาก
ที่สุด
ละมุนตั้งแต่แขนไปเลย
อุ๊ย
อ่ะลิ้นแตะๆลิ้นแตะๆอ่ายู
ลิ้นตวัด
ร้านอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่